ขอบคุณต้นสับปะรดจากน้องนกยูงนะคะ อันนี้เป็นต้นสับปะรดมาจากชัยภูมินะคะหนึ่งปิกอัพ สามพันแปดร้อยนะคะ น้องนกยูงได้เมตตาให้กับ พี่หลิวเตอร์หัว ขอบคุณน้องนกยูงมากๆเลยนะคะตอนอยู่หน้าบ้านพี่มดนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปลงให้พี่หลิวเตอร์หัว สาธุบุญมากๆเลยนะคะ น้องนกยูงจ๋าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาพี่หลิวเตอร์หัว หนึ่งสับปะรดนะคะ คันใหญ่เลยรถกระบะ สาธุสาธุนะคะ เดี๋ยวไปดูที่พี่หลิวกันต่อจ้า
โอ๊ยหมากระได
อันนี้ต้นสับปะรดจากน้องนกยูงนะคะนี่
จ้าน้องนกยูงเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่เมตตาพายหลิว ขอให้สวยวันสวยขึ้นขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อขอของเงินทองให้หลั่งไหลเข้ามากายขึ้นรถก็ขอให้ได้หลายๆขั้นเด้อบุญคุณเอ้ยนำกลุ่มน้ำเลียมเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สวยวันสวยขึ้น
ดูพี่หลิวเขายืนฟัง
เงินแสนเงินล้านขึ้นเด้อ
<laughs> พี่หลิวยืนฟัง
น้องนกยูงเอ้ยขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อสาธุที่เมตตาพายหลิวเมตตายาย
พี่หลิวเอ้ยพี่หลิว
ให้เป็นอย่างบุญอย่างคุณเด้อ
ไปช่วยน้องนกยูงจับลูกค้าเด้อ
ซอย
จับจองรถเยอะๆ น้องนกยูงจะได้มีกำลังมาช่วยเหลือค่าอาหารน้องช้างเนาะพี่หลิว
จับ ให้อัน
เนินค่ะพี่หลิว
พวก ให้พวกลูกค้าเขาร้านได้หลาย
เออ
มีเงินมีทองเขาได้หลายเด้
อันนี้ก็กินได้หลายวันอยู่กินสลับสลับกับต้นหญ้าต้นไม้ต้นสับปะรด
อ
ต้นหญ้า
ต้นไม้ก็จนห้านจนหมด
<laughs>
<laughs> มันมีต้นไม้
ขอบคุณน้องนกยูงมากๆเลยนะคะสาธุสาธุสาธุบุญนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยตลอดไป้ค่ะ
นั่นแหละ จ้าขอบคุณมากๆเด้ อขอให้เจริญเจริญเด้ อน้องนกยูงเอ ยยายก็บ่มีคำสิเว้าดอกได้แค่
มีลูกค้าจับจองรถนะคะเยอะๆนะน้องนกยูงรวยๆสวยๆตลอดไปนะคะ
ขอ จับจองหลาย ให้เจริญเจริญสาธุเด้อน้องนกยูงเอ้ย
ขอบคุณมากๆค่ะ